เส้นนี้ก็คือกำไลจากวัดรามานะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดยงเหอกง เดิมทีแล้วลี่ก็เป็นสายทำบุญอยู่แล้ว แล้วก็ได้มีโอกาสไปเดินสายที่ปักกิ่ง ก็เลยได้บูชาเส้นนี้มาใส่ติดตัวไว้ค่ะ มันเหมือนเปลี่ยนชีวิตไปเลยค่ะ จากคนที่ขัดสน หามื้อกินมื้อ มีหนี้สินรุมเร้า พอเราได้บูชากำไลเส้นนี้มานะคะ เราก็พลิกจากร้ายกลายเป็นดีเลย แล้วก็มีเงินก้อนโตเข้ามาได้โชคได้ลาภเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ตัวพอเห็นเราชีวิตดีขึ้น เขาก็มาฝากซื้อฝากบูชากัน จนตอนนี้ลี่ก็มีร้านที่นำเข้ามาใหญ่ที่สุดค่ะ มีของพร้อมส่งลูกค้าไม่ต้องรอนานด้วยนะคะ ได้ทั้งเรื่องการเงินการงานโชคลาภเงินทองไหลไม่ขาดสายเลยค่ะ ด้านในลูกแก้วเขาก็จะถูกเป่าจากขี้เถ้าธูปหอมนะคะ แล้วก็มีพลังที่ศรัทธาแรงกล้ามากๆ มีอย่างอสูรช่วยเก็บเงินไม่ให้รั่วไหล มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ มีเงินทองไหลมาเทมา ลี่ปล่อยบูชาเพียงเส้นละ 299 บาท สามารถทักเพจลี่มาได้เลยนะคะ รับรองว่าได้ของแท้แน่นอนค่ะ ร้านของลี่จะแถมถุงผ้าจากทางวัดแบบนี้ไปให้ด้วยนะคะ ถ้าร้านไหนไม่มีถุงผ้าแบบนี้ไปให้สันนิษฐานได้เลยว่าคุณได้ของปลอมแน่นอนค่ะ แต่ถ้าซื้อกับร้านลี่รับรองได้เลยว่าได้ของแท้แน่นอน สามารถทักสอบถามหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ